สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการใจไม่แพ้ กับปุ๊กผู้จัดรายการค่ะ วันนี้เราอยากชวนคุยเรื่องที่คนจำนวนมากเคยคิด แต่ไม่กล้าถาม ตายแล้วไปไหน บางคนกลัว บางคนเฉย บางคนทำเป็นลืม แต่พระพุทธเจ้ากลับสอนให้เรามองความตายอย่างมีสติ เรื่องเล่าโยมถามหลวงพ่อ มีโยมคนหนึ่งไปถามหลวงพ่ออย่างตรงไปตรงมา หลวงพ่อคะ คนเราตายไปแล้วไปไหนคะ หลวงพ่อยิ้มและตอบอย่างเรียบง่ายว่า ชัด โยมเคยนั่งรถจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ไหม โยมพยักหน้า หลวงพ่อตอบต่อ ถ้าโยมนั่งรถไปเรื่อยๆ สุดทางก็ถึงเชียงใหม่ แต่ถ้าระหว่างทางโยมหลงมั่ว แวะนู่นนี่ ไม่รู้ว่ากำลังจะไปไหน โยมก็หลงทางไม่ถึงจุดหมายเสียที ตายแล้วไปไหน มันขึ้นอยู่กับว่า ตอนยังอยู่เราขับใจไปทางไหน คำสอนพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าสอนว่า กรรมคือสิ่งที่ตามไปแม้เราจะตายจากร่างกายนี้แล้ว เราตายแต่เจตนาที่เราทำไว้ยังดำเนินต่อไป ไม่ใช่แค่เรื่องดีชั่ว แต่คือนิสัย ความคิด ความยึดติด ที่เป็นเหมือนพวงมาลัยขับพาไปสู่ภพใหม่ พระองค์จึงสอนให้เรารู้ตัวก่อนตาย เพราะคนที่ตายอย่างมีสติจะไม่หลงในวาระสุดท้าย และนั่นแหละคือประตูสู่การพ้นทุกข์ ปรอบข้อคิดจากวันนี้ เราจะไปไหนหลังตายคือผลของการที่เราอยู่ยังไงก่อนตาย ไม่ต้องรอให้หมดลมหายใจถึงจะเริ่มตื่น เพราะทุกลมหายใจคือโอกาสให้เรากลับมารู้ตัว ขอบคุณที่รับฟังรายการใจไม่แพ้ หากคุณยังมีลมหายใจ คุณยังมีสิทธิ์เลือกทางเดินของใจว่าจะเดินไปทางสว่างหรือทางมืด ตายแล้วจะไปไหนเราอาจไม่รู้แน่ แต่ถ้าอยู่ให้ดี ใจจะไม่กลัวว่าจะไปไหนเลย สวัสดีค่ะ